สุดยอดครับกับ 20 ประโยชน์เชียวนะครับ ที่มีงานวิจัยรองรับทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับผมเบสยูสมายนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกระเจี๊ยบเขียวนะครับหรือ Green Okra นะครับซึ่งผมได้ไปเปิดเว็บไซต์ดูนะครับก็เจอข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวนะครับซึ่งวันนี้เราก็เอามาตกแต่งฉากด้วยนะครับ เราจะมาเล่ากันว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ย มันดีอย่างไรแล้วโลกค้นพบอะไรบ้างครับหนึ่งเลยนะครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับเป็นผักที่ทำให้รู้สึกอิ่มท้องง่ายมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขามีเจลที่สามารถไปพองในกระเพาะนะครับก็จะมีส่วนดีกับคนที่กำลังอยากลดน้ำหนัก2นะครับเหมาะกับระบบย่อยอาหารหรือช่วยย่อยอาหารนะครับตัวกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเขามีไฟเบอร์ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับก็จะมีผลดีมากกับระบบย่อยอาหารของท่านนะครับข้อ3นะครับก็เกี่ยวข้องกับข้อ1ข้อ2เลยก็คือเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำมากๆเลยครับเป็นผักที่น่าทึ่งนะครับและ4นะครับคือนอกจากที่จะทำให้อิ่มท้องนะครับกระเจี๊ยบเขียวยังมีประโยชน์ด้านการขับปัสสาวะหรือขับน้ำนะครับรวมถึงการขับสารพิษออกมาด้วย5นะครับกระเจี๊ยบเขียวช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะครับหรือไขมัน LDL นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยกับคนที่กำลังเป็นภาวะไขมันนะครับผมสภาวะของโรคหัวใจด้วยนะครับนี่คือข้อ5ของกระเจี๊ยบเขียวครับไปข้อ6กันเลยครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับมีงานวิจัยมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการต้านมะเร็งข้อ7นี้ in trend มากๆเลยกระเจี๊ยบเขียวนะครับยังส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้นะครับซึ่งเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อไปต่อต้านนะครับแบคทีเรียกับไวรัสนะครับเอาละครับและข้อ8นะครับเป็นสิ่งที่ยอดนิยมเลยแล้วก็มีคนไทยนะครับหลายท่านหรือสมาคมที่เกี่ยวข้องนะครับกับการดูแลการมีบุตรครับกระเจี๊ยบเขียวมีส่วนที่ช่วยให้เกิดการตั้งครรภ์นะครับที่ดีมีโฟเลตสูงนะครับตรงนี้มีงานวิจัยด้วยนะครับน่าสนใจสำหรับคนที่อยากมีน้องนะครับกระเจี๊ยบเขียวอาจจะเป็นทางออกที่ดีนะและข้อ9ครับ ใยของกระเจี๊ยบเขียวนะครับยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลนะครับมาถึงข้อที่10เลยนะครับกระเจี๊ยบเขียวช่วยป้องกันโรคเบาหวานครับการวิจัยนะครับแสดงให้เห็นว่าการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของกระเจี๊ยบเขียวนะครับมีผลดีต่อการเป็นโรคเบาหวาน สูงมากๆเลยครับข้อ11นี้เป็นสิ่งที่ทางบริษัทเราเนี่ยจำหน่ายบ่อยมากๆเลยก็คือการไปเยียวยาภาวะผู้ป่วยโรคไตครับการศึกษานะครับพบว่านะครับการทานกระเจี๊ยบเขียวมีผลต่อการลดความเสียหายของไตนะครับ12ครับว้าวกระเจี๊ยบเขียวช่วยลดการหอบหืด ดีแบบและก็แปลกมากเลยนะครับบรรเทาปัญหาโรคระบบทางเดินหายใจไปถึงประโยชน์ข้อที่ 13 นะครับกระเจี๊ยบเขียวช่วยให้ผมเงาว้าวนะครับใครต้องการผมสวยนะครับข้อที่ 13 งานวิจัยบอกว่ากระเจี๊ยบเขียวช่วยให้เส้นผมเงางามเป็นธรรมชาตินะครับและในบทความนี้นะครับยังมีสูตรด้วยคือกระเจี๊ยบเขียวผสมน้ำมะนาวนะครับทำให้ผมเนี่ยสวยงามนะครับและข้อ 14 ครับบำรุงสมอง กระเจี๊ยบเขียวมีผลวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงสมองเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับโดยเฉพาะนิยมมากเลยในตะวันออกกลางและประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นหนึ่งใน superfood ที่เป็น brain booster ตัวสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ท่านนะครับมีสมองที่ดีนะครับไปถึงข้อ 15 นะครับช่วยลดการอักเสบไขข้อหรือกล้ามเนื้อนะครับรวมถึงระบบลำไส้แปรปรวนด้วยนะครับอันนี้ก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหารอีกแล้วไปข้อที่ 16 ครับดีต่อสุขภาพดวงตานะครับสารอาหารในกระเจี๊ยบเขียวนะครับมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อกระจกตานะครับ17 แล้วนะครับโอ้โหมาถึง 17 ข้อแล้วครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับช่วยบำรุงกระดูกโดยยกย่องว่าป้องกันการสูญเสียมวลกระดูกและโรคกระดูกพรุนได้ดีที่สุดใน กลุ่มพืชเลยนะครับและมาถึงข้อ 18 ครับผมอันนี้ทุกคนคงทราบเลยนะครับว่ากระเจี๊ยบเขียวนะครับทำงานได้เหมือนคอลลาเจนแต่เป็นจากพืชนะครับซึ่งทำให้ผิวพรรณสวยงามเต่งตึงนะครับก็เป็นประโยชน์จากกระเจี๊ยบเขียวที่ผมว่าสาวๆหลายท่านชอบมากๆข้อ 19 ครับเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมากที่มาจากพืชนะครับและข้อที่ 20 นะครับเป็นข้อสำคัญที่มีงานวิจัยเยอะมากนะครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับช่วยรักษาระบบกระเพาะอาหารและโรคกรดไหลย้อนครับเมื่อบริโภคนะครับในปริมาณที่มากพอนะครับเราสามารถเยียวยาโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อนได้นะดังนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะพยายามลดน้ำหนักบำรุงผิวบำรุงสมองนะครับหรือต้องการประโยชน์ในมุมมองต่างๆผมคิดว่ากระเจี๊ยบเขียวหรือ Green Okra นะครับไม่ เป็นรองพืชใดในโลกแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมมีกระเจี๊ยบเขียวไว้ทุกมื้อนะครับสุดยอดครับกับ 20 ประโยชน์เชียวนะครับ ที่มีงานวิจัยรองรับทั้งหมดนะครับเราสามารถดูได้ลิงก์ได้ใต้โพสต์นี้นะครับ ก็สามารถไปอ่านต่อกันได้ในสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังนะครับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ากระเจี๊ยบเขียวน่าทานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทานกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ